เลย ว่าอยู่นี่ ลองอีดอีดดู ยังไม่โดนตี ขาว
ทำบอสเลยไหมหรือว่าจะ
ทำแล้วก็ได้เดี๋ยวก็ออกนอกฮะ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น มีกับดักไหมอะ กับดักวาง โอ้ลูกนี้น่าจะเอาอเลอร์ทิปไมล์มาทางแดงเยอะ
โอ้
ป่ะรีบทำบอส
แม่งฟันผมหนึ่งจุบเลยว่ะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดลิงเจอร์ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โอ้ยพี่ผมตาย
ตรงเนี้ย
โอเคผมโดนมีเฮสตีตาย เออผมโดนมีเฮสตีตายแล้วก็
ได้ มึงวิ่งเข้ามาตรงนี้ได้ด้วยเหรอไอ้สัตว์
แดงแล้วนะแดงแล้วแดงแล้ว
ไม่ได้เล่นอีกแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไร standby เตรียมสู้ดีกว่า มี necro มี necro เดี๋ยวแป๊บนึง ประตูปิดหรือเปล่าได้ เดี๋ยว necro นะ ถึงไหมเนี่ยถึง
โอเคพี่ ตับใส่ใครวะ
ไม่
ใกล้ first นะใกล้ first
ว้าวเช่
โอเค ตื่นขึ้นเกียรตินาคิน
ในบ้าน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 
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มันอยู่ในบ้านเหรอ
ในบ้าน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  สองเพิ่งเข้าไปกี้เลยชาร์จไปละ ยิงหมาก่อนที่รำคาญหรอก
ยังไม่ชินหูฟังเอ้ยยังไม่ชินระบบเสียงเกมนี้เล่นหลายเกมเยอะเกิน
อ๋อพี่มันโอ้โห
มันบอมแลนไง
ใกล้ทำบอสเสร็จแล้ว
แปลว่ามีคนเล่นบอมแลน กล่องยาอยู่นี่นะ
เฮ้ย
นี่ระเบิดกระปานำไว้ก่อน ไว้วางแถบด้วยเราอ่ะ
ระวังนะผมปาระเบิดนะ มันโผล่ข้างล่างเหรอ
ประตูล่างก็มีประตูบนก็มี ที่กระสุนระเบิดขึ้น hit mark ห้องข้างบนหัวมีนะบอมแลนจริงด้วย
ไอ้เหี้ย
สตีลบอลบอมแลน
บอมแลนลูกอันนี้พี่มันเอาลูกสลักมา
พึ่งนะเดี๋ยวเข้า โอเคพึ่งไล่ละ
มันน่าจะได้ยินเสียงหมามั้งตอนแรก
ขึ้นข้างบนมาละ ระวังนะเหมือนจะบอมแลนสองคนเลย
เอ้าเฮ้ย
อะไรวะ
ส่วนระเบิดโทษที อัปเปอร์คัต ระวังซ้ายดูซ้าย
ระวังนะพี่
มันก็เล่นเซตโยนเหมือนกันว่าเล่นเดลินเจอร์
มันกะจะยิงหัวเลยอะ
เราเล่นช้าๆได้มันตีประชิดได้เราต้อง
มันขึ้นไปข้างบนชั้นสองอะพี่เต้
ตรงนี้คนหนึ่ง ขอชิดกำแพงต้องมีระเบิดอ่ะ ติดเลือดหลายคนหนึ่งฝั่งนี้
เออ
เดี๋ยวไม่ต้องยัดไม่ต้องยัดไม่ต้องยัดระวัง
ขวา ตายคู่ตายคู่
โอเค
มันเล่นคาตานะตัวคาตานะตายตัวนึง
ตรงนี้ต้องเฟิร์สต้องเฟิร์สตายต้องเฟิร์สตาย ไปพี่เข้าไปแล้วพี่เข้าไปแล้วพี่เข้าไปแล้ว
ตาย
ตายพี่ตายตาย ผมเน็ต
มีคนมีคน
ตัวพี่ตรงตีนระเบิดตรงตีนเลย
มีคน
ตายพี่ตายตายตาย
สวย
โอเค reload กระสุน reload กระสุนแป๊บนึง เดี๋ยวผม necro นะ มันล็อกให้หน่อย
ได้ได้ แล้วพี่สามตัวนะใช่ปะ
Necromancer ได้แค่สองตอนนี้
พี่ เอาพี่ตายหนึ่งพี่ยิงตายหนึ่งใช่ปะ
ได้หนึ่ง
เฟิร์สได้อีกหนึ่งผมเนตอีกหนึ่ง
โอเคโอเค มันกลัวมัน necro ไม่ใช่อะไรมันมี necro คนหนึ่ง
โดนไป แตก
เช็คเช็คโอเคครบครบ เพราะว่าคนเนี้ยเห็นมันจะ necro เลยรีบยิง
สวยสวย
เดี๋ยว มีระเบิดไหมปลาใส่ ไอ้นั่นอะไอ้มีเทสอะเพื่อจะเรียกไปที่ ไม่ได้เอามานี่หว่าลืมไปปิดตัว อัปเปอร์คัตนะใครชอบเอาไปเลยผมไม่ชอบ ใครแม่นอัปเปอร์คัตหยิบเลย
ดีนะ
หยิบมาแล้ว
โอ้กระสุนเลือด
เหี้ย
และคาตานะ
โอ้เล่นธนูเล่นคาตานาโคตรวีฟเลย
โดน มันโดนเดลิงเจอร์ผมไงไอ้ตัวเนี้ย เป็นไงเต้ผมบอกแล้ว
<laughs> เซต MEME
มีติปลายมิดใช่ไหมพี่ปะ
ไม่มีเน็ต
มาอะไรปะ ผม
ไปเลย
เบา
ถ้าอยากสู้ต่อลงข้างล่างไปมอแบตเตอรี่เก็บรถเข็นแล้วก็อุ้ย
โดนกูตาย อยู่ข้างบนโดนได้ไงวะ
อยากสู้ต่อไหมพี่เต้
อะไรวะ
ไม่ว่าอยาก
ได้
อยากสู้
สู้ต่อ
หมดได้หมดได้หมด
ต่อไหม
ไปใต้งั้นลงใต้
ได้หมด
ไปดิปะ
ไปรถเอารถเข็น
แต่ผมไปนี่เอา
เรเมดี้ไง
โดนเอง
เออฉันอยู่อย่างเงี้ย
จะมง
พี่เต้ผมจะเข้าสู่วิถีสมุไร
เออ
อี
พี่ชูผมหน่อยพี่
หน้าต่างนี้หน้าต่างนี้
เออ
ตัวจิลลี่เหรอ
โดนมาติเทลลี่ระเบิดจากเปล่าไอ้น้อง
เอ๊ะ
เอาโดนอีก
หมาหลอก
โมซินวะ ยิงมายิงคืนยิงมายิงคืน เดี๋ยวนะเราระเบิดนำก่อนนะระเบิดนำก่อนระเบิดนำ
แล้ว เจ้าแมลง
ระเบิดโดนระเบิดโดน ระวังระเบิดระวังระเบิด โดนระเบิดเพื่อน
เออพี่บอกระวังระเบิด
แต่วะ ต่าง
ตัวพี่เยอะเกิน ว้าว แฟกเนต
อุ้ย
ต่อยลูกซองลูกซอง
มันหัวฉันพี่
เห็นแล้วครับ เป็นหนึ่งครับพันเลือดอยู่
อย่าว่ะ แม่งโผล่มันเยอะเกิน
ว้าวลูกใหญ่ด้วยนะเรา
อุ้ยพี่เกือบตายแล้วน่ะ ถ้าพี่โดนอีกนิดเดียวอ่ะ
เบเกอร์ เบเกอร์ต่างได้ดังใจ
ยังไงยังไง
ลองแถบ
ยังไงยังไง วิ่ง
เฮ้ย รอดเฉย ผมเพิ่งรู้นะมันทำงานได้
ทำได้แต่ต้องแม่นๆนิดนึง งงก็สิเขาได้ไง งงแล้วสิ
เออพี่หลอยช่วยผมได้ปะถ้ามีโอกาส
ครับเติมก่อน วายเข้ามาแล้ว
พี่ว่าทันไหม
นะโมพุทโธพุทธังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะลุกขึ้นเอ้า
เปิดกัน
โทษทีครับมีการระเบิดเว้ย
ไอ้มาละลายลำ
พี่รอมันเข้ามาพี่รอมันเข้ามารอมันเข้ามา
มันเห็นมันสแกนก่อนยิงตะเกีย
ใช่เหรอ
โอ้ลืมดูกระสุนเล่นบีเดอร์
เท่า
เอ้ยแมงมันเอาแมงเข้ามาพี่
เอาดิ
จัด
จงตื่นขึ้นเกียรตินาคิน
หายแล้วยิงนอกแล้วผมจะวิ่งยัดแบบตึง
รอซื้อให้หน่อย
ผมมาแล้วพี่
<laughs> ไม่ได้หด
ตรงที่พี่นั่นเนี่ยตรงที่พี่ตรงที่มันยัดพี่อ่ะใช่ปะ
อ่าฮะ
ตรงที่มันวิ่งยัดพี่อ่ะมันตรงนั้นเลยพี่
อ่าฮะ อ๋อรูข้างล่าง
ลงข้างล่างเหรอพี่เต้
มันงงกันดิผ่านได้ไง มันหลบกระสุนแป๊บ มึงขึ้นมามึงก็โดนกับดักตัวเองนะเพื่อน เน็ตว่ะ
ถัดไป ไม่เกรียมยิงคนท่า
นั่นไหมกดกับดักด้วยเรา โดนไหมโดนโอเค
หลังจาก
รูนี้มีระเบิดกระปาให้หน่อย
เน็ตหมดแล้วพี่
อันนั้นน่ะไม่ใช่เหรอเอาไม่ใช่หรอ ควัน
ใช่ อ่ะมึงถอดกูวาง
โอ้โหเหี้ยลูกระเบิด
พยาบาลยังหลังอะใช่แล้วปะต้องกองกระสุนอะ
อ่า
พยาบาล
ใหม่ไปใหม่เราใหม่ทำไม
เปิดไมค์ กดผิด
วางก็ไม่ได้บั๊ก กับดักนะ แหมมีปงฟ้าลงฟ้ารั่ว อ๋อรูนี้เขาทำไม่ได้ละเมื่อก่อนทำได้
โยกไปเล่นไหนวะ ผมไม่น่าวิ่งเข้าเร็วเลยเนาะ ถ้าผมวิ่งเข้าช้ากว่านี้ผมน่าจะได้ตัวหนึ่งพี่
ทางที่เราวิ่งมาทางที่เราวิ่งมาเฟิร์ส
ตรงไหนอะ
ของรถเข็น
แต่เริ่มเลยรถไฟเราอะที่เราวิ่งมา
อยู่หน้ามาเลยเหรอ
ไปเนี่ย
ไม่เห็นตัวเดียว
อ๋อเห็นแล้ว โดน
วิ่งซ้าย
ตาย
ตายตายตาย
เป็นไงเต้เอาคัด
อุ้ยแม่นว่ะล่ะ โมซินว่ะ
มุมเดิมเหรอ
มาแถวๆโรงตีเหล็ก ทางซ้ายอะโรงตีเหล็ก
ไม่
โอ้เยอะ
จงตื่นขึ้นเกียรตินาคิน
ชิดนะเฟิร์ส
คิดแล้วเหรอ
ชิด
ต้องไปมาตินลุกแล้ว
ปีนบันไดแล้วปีนบันไดปีนบันได
ได้
พี่เห็นแล้วป่ะ
จะคาตานะปัดกระสุนไอ้
มีตัวอ้อมไกลตัวหนึ่งวะ
มันต้องเดินขึ้น
อยู่บ้านเนพี่ตัวนึง
โอ้โหเรียกกระฉูดอะ
ไอ้พันยากูยิงต่อนะ วิ นั่นนะ
เผากูเนาะเผาจนกูแกไม่เกียมไหม แหม
วาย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 ระเบิดหมด
เฮ้ยเหี้ย นัด ขวามาใกล้
โอ้ยโอ้ยผิดออกมาออกมาตรงนั้นไม่ดี โดนผีพึ่งไปละ
มันเข้าไปในโรงเหล็กเหรอ
ต้องเข้าไปลงเหล็กระวังผีพึ่ง
อ๋อโอเคผมเห็นละ ตาย
จะ
เดี๋ยวคน
ขวาพี่ทางที่เฟิร์สวิ่งมาทางที่พี่วิ่งมา
เจ็บปะตายปะเจ็บเจ็บเจ็บพี่ผมยิงมาโดนเม็ดนึง
โดนนั้นไล่
โดนมีเทสไล่
มีเฮดไล่โดนมีเฮดไล่กูได้เปรียบ หมูมึงไม่ดี
ขึ้นพี่ตื่นตัวนึง
ลงไปซะ
ลงล่างมันอะ
อยู่นี่ มุมนี้
โอเคโอเค ผมรอ
เป๋เป๋เดินเซนะเดินเซ ตายตาย
สวยพี่ เฮีย
กูยัดละ ไอ้พวกมันนี้ไม่น่ามันใช่เช็คก่อน
ไอ้เฟิร์สมึงหั่นแดกเลยพร้อมแดก